สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่เกษตรไปเก็บ หอยนกเขานะคะ หรือว่าหอยสบนกนะคะ แล้วก็จะมีหอยกาบ หอยเชอรี่ แล้วก็จะคัดแยกเป็นไซส์ๆนะคะทุกคน จะมีหอยขมด้วยนะคะ อยู่บ้านนอกบ้านนาเราก็ไม่อดไม่อยากแบบนี้ค่ะเพื่อนๆถ้าเรารู้จัก ออกไปหามา ทำกินเนาะ ตัวไหนตัวเล็กเดี๋ยวพี่เกษตรจะนำไปใส่บ่อผ้าดำไว้ อันนี้จะเป็นหอยกาบ ก็จะคัดหอยเชอรี่ออก หอยเชอรี่หอยกาบ ก็จะมีหอยขมด้วย